เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ทางไทยวิกได้รับเชิญจากบริษัท Big Star เจ้าของแบรนด์รองเท้า GAMBOL ได้เปิดตัวพรีเซนเตอร์รองเท้าคนล่าสุด คือน้องจิรายุ ละอองมณีนะครับ พิธีกรก็แนะนำคุณสุรชัยกิจกำใจรองกรรมการผู้จัดการบริษัท Big Star จำกัด ได้กล่าวถึงงานในวันนี้ครับ
ผลิต เปิดมาเมื่อพศ 2531 นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มาประมาณ 20 ปีขึ้นไปแล้วครับ เรา
รองเท้า GAMBOL ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเราสังเกตได้แล้วก็คือเราจะ รองเท้า GAMBOL ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้วัตถุดิบมาจากยางเป็นหลัก
แล้วก็มีโชว์ความ Amazing ของรองเท้าซะหน่อยนะฮะ ซึ่งไฮไลท์ในวันนี้ก็คือน้องก้าวจิรายุละอองมณีเนี่ยนะครับ นักแสดงขวัญใจวัยรุ่นเนี่ย
แหม นี่มันเหนียวติดตรงเท้าด้วยครับใช่
ครับ นุ่มสบายนะครับ
ใช่ครับผม
แล้วจริงๆแล้วเป็นคนที่
ครับ
ใส่รองเท้าแตะบ่อยหรือเปล่า
บ่อยครับผมเป็นคนที่ถ้าเลือกได้เนี่ยจะชอบใส่รองเท้าแตะไม่ชอบใส่ผ้าใบคือแบบ
ครับ
และก่อนจบงานในวันนั้นครับ ก็ได้ถ่ายภาพหมู่ร่วมกับผู้บริหารของบริษัทด้วยนะครับ ขอบคุณ KP Footage Rental ขายและให้เช่าไฟล์ภาพ HD วิดีโอ ภาพถ่าย High Resolution คลิป Time Lapse เพื่อประกอบงานอีเวนต์หรืองานละครนะครับ ในสัปดาห์เดียวกันครับ ก็มีงานเปิดตัว HICLASS
ซึ่งเป็นเรื่องราวของความหอมความนุ่มที่ไม่เคยเกิดขึ้นที่ไหนมาก่อนเลย กับน้ำยาปรับผ้านุ่มสูตรใหม่ล่าสุดของ
ซึ่งพิธีกรครับก็ได้
High Class Viva นะครับ
กล่าวแนะนำถึงคุณคันธชิตสลันบัณฑิตท่านนี้แหละครับเป็นผู้จัดการกลุ่มผลิตภัณฑ์ดูแลรักษาผ้าของบริษัทไลออนครับ
เริ่มต้นเนี่ยเราเป็น high class สไตล์ น้ำหอมฝรั่งเศสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นฝรั่งเศสเนี่ยทุกท่านน่าจะทราบนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ความหอม แต่มันเป็นแฟชั่นมันเป็นความทันสมัยนะครับ
ซึ่งภาพยนตร์โฆษณาก็ได้ออกอากาศหลายท่านคงคุ้นตานะครับ ที่มีน้องแอปทัศออนเป็นพรีเซนเตอร์นะฮะ ส่วนไฮไลท์ในวันนั้นก็แน่นอนครับ มีการเดินแบบจากนางแบบชื่อดัง ของเมืองไทยนี่มากมายเลยนะฮะ ทั้งนายแบบและนางแบบเนี่ยนะฮะ พอจบชุดสุดท้ายครับ ดูเหมือนว่า finale วันนี้คงเป็นใครไม่ได้นอกจากน้องแอปทัศออนเตชะนรงค์คนนี้ล่ะครับ ซึ่งก็มีการพูดคุยถึงความประทับใจตั้งแต่วันที่ถ่ายโฆษณานะฮะ
ที่บอกค่ะว่าจะตั้งใจทำงานเต็มที่นะคะ
แล้วได้กล่าวถึงผลิตภัณฑ์
แล้วก็ ขอให้แฟนๆช่วยติดตามชมภาพยนตร์โฆษณาชิ้นนี้ด้วยแล้วกันค่ะ
ก่อนจบงานในวันนั้นก็มีถ่ายภาพหมู่ร่วมกับผู้บริหารเป็นที่ระลึกนะฮะ แล้วก็นักข่าวสายบันเทิงครับก็ลุมสัมภาษณ์น้องแอปเลยจะเป็นประเด็นอะไรนั้นท่านก็คงติดตามได้จากทางทีวีช่องอื่นๆด้วยเช่นกันนะฮะขอบคุณอีกหนึ่งบริษัทครับ A-Team บริการถ่ายวิดีโอระดับ HD และภาพ High Resolution พร้อมทันตัดต่อลงเสียงเพื่องาน Pre Wedding หรืองานอีเวนต์นะครับ ส่วนงานสุดท้ายครับ ทาง OISHI ได้เปิดตัวรสชาติใหม่ของสาหร่ายโอโนรินะครับ ไปฟังคำแนะนำจากคุณไพศาลอ่าวสถาพรรองกรรมการผู้จัดการสายงานธุรกิจอาหารบริษัท OISHI กรุ๊ปจำกัดมหาชนครับ
มาแสดงสัญลักษณ์การเมืองใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นรสชาติใหม่ของโอโนรินะครับก็คือรส นาเบะต้มยำกับซูเปอร์พิซซ่า
ซึ่งงานในวันนั้นก็มี โชว์ให้สื่อมวลชนดูอย่างสนุกสนานเลยนะฮะสำหรับคราวหน้านั้นทางไทยวีคจะไปร่วมงานอีเวนท์ที่ไหนอีกนั้นอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ สวัสดีครับ